สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูต้องจิตนะคะ จะพาเด็กๆนะคะ ไปนะคะฝึกอ่านประสมสระนะคะ วันนี้สระอูนะคะ สระอูเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ เป็นสระเสียงยาวนะคะ ประสมกับพยัญชนะไทยอักษรกลางนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกเขียนแล้วก็ฝึกอ่านกันเลยนะคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ สระอูนะคะ สระอูจะอยู่ข้างล่างนะคะ ค่ะ ตัวแรกค่ะ กอ ไก่นะคะ กอไก่กอ อู กู กอ อู กู จอจานนะคะ จอ สระอู จอ อู จู นะคะ ตัวต่อไปนะคะ ดอเด็กนะคะ ดอ สระอู อยู่ข้างล่าง ดอเด็กนะคะ ดอ อู ดูนะคะ หางสระอูจะตรงกับหางของดอเด็กนะคะ ต่อไปนะคะ ตอ อู ตูนะคะ ตอเต่านะคะ ตอ สระอู ตอ อู ตู เขียนหางสระอูให้ตรงกับหางของตอเต่านะคะ ต่อไป บออูบูนะคะ บออูบู บอใบไม้นะคะ สระอู อยู่ข้างล่างนะคะ บออู บูนะคะ ตัวต่อไป ปออูปู ปอปลานะคะ สระอู ปออู ปู ตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ อ อูอูนะคะ ออ่างนะคะ สระอู อ่านว่า อ อู อู นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะฝึกนะคะ เด็กๆอ่านนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ สระอูนะคะ สระอู กออูกู อ่านว่ากู จออูจู อ่านว่าจู ดออูดู อ่านว่าดู ตออูตู อ่านว่าตู บออูบู อ่านว่าบู ปอ อูปู อ่านว่าปู อ อูอู อ่านว่าอู เด็กๆไปฝึกอ่านสระอูนะคะ สระอูเป็นสระเสียงยาวนะคะ แล้วก็อย่าลืมวาดภาพระบายสีตามจินตนาการให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องจิตก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะไปฝึกการอ่านการเขียนสระอูนะคะ ถ้า ไม่ทันนะคะ ก็ฝึกอ่านตามคลิปที่คุณครูนะคะ พาเด็กๆอ่านไปเมื่อกี้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องจิตก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ